สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ เราก็ ก็ผมก็ จะมาตีข้าวข้าวดอยช่วยแม่ช่วยแม่นะฮะ <laughs> โดนแซว นี่ลูกชายก็มาด้วยฮะเอามาฝึก ตีข้าว ตอนนี้ก็ตีข้าวเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ กินข้าวกันนะ วันนี้ก็มีเมนูเมนูอะไรครับ ฟักทอง
ฟักทอง
กับ
แตง
แตง แตงบ้านๆฮะ กินแบบบ้านๆ ตอนนี้กำลังเรียงลำเลียงกับข้าว ไปกินกันที่ร่มๆครับ
เราจะไปกินข้าวครับเดินทางสักสามวันครับผม
ใช้เวลาเดินทางสามวันครับ
ปูนี่ก่อนไหมพี่
ผมผมเคย
โอ้
ได้ไหม เนี่ยเรียนคุณนะ
ผู้ช่วยของเราก็มา นี่
เออนี่เขาซื้อไปเลยสิมายินแน่ไหม อาตีซื้อสโลอินเนี่ยนี่
กินข้าวแบบบ้าน
เอาเอามาเอามาไหมตอนนี้มีได้
นี่ไงนี่
ติดนะดีไหมติดนะ
นั่นมีสองบาทนะเดี๋ยวบาทแล้วนี่นะ
เดี๋ยวลูกนั่งไง
มือยาว
เออมือยาวๆนะ
มีจุดปีนะ ได้มันปีคือล้อน่ะ
แล้วแล้ว
น่าจะ ก็เดี๋ยวจะจะสกอร์ดูไหมใช่ไหม เดี๋ยวนี่ก็เขาอย่างนั้น กินข้าวแล้วกินข้าวเนาะ
โดดบ่บาทนี่
ชิมให้ดูหน่อยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ กินกับข้าว
เดี๋ยวนะ
มานะ
ข้างเมียนี่เขากินของร้านเนาะ
แล้วจ่าได้เลย เก๊เก๊เอาหมอพักมามาทำบาทนะพี่
นั่นออกปดีไป
พอกินลูกเมาเตะแท้
รองเท้าขาดก็ยังจะใส่มา
ฝืนงานนี่เดี๋ยวเดี๋ยวปวดรถตรงนี้
ถ้าบดีเบี้ยนะเขาเดียวนี้นี่
ไม่รู้
ที่เราเจ้าปลาบบีมันมีไปให้นะ โอ้เอาไป จ้ะไม่ว่าจ้ะ
เฮ้ยแม่แม่เดี๋ยวแม่ ไปเลย
เอ๊ะ เฮ้ยดิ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 
เดี๋ยวพี่หมอนั่นอย่างเงี้ย
อืมเดี๋ยวก็เออ ดีนะ
ได้
นั่นนะ เนี่ยมี พูดเลย
ไหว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 
อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรครับ
ลิ้นไหวครับลิ้นไหวลิ้นไหว
ลิ้นไหวครับ
หวานเจี๊ยบ
เ
เนี่ยมันนะ
เนี่ยเรียมันนะ
นี่โตมาไปก็ตัดสบาลงคอ
เดี๋ยวนะ อันนี้ตำถั่วนะครับ
อร่อย
เป็นไงบ้างครับ มีคนพากด้วยอร่อย
หนูไม่ได้พูดกาย กายหายไปแล้วกายไป
เนี่ยคนนึงไม่ชอบถ่ายรูปนะแบบมือมือเองกันทีแค่นี้
อืม
ตั้งไอ้ดอกตั้ง
อร่อย
มันมีแกงหน่อไหมหน่อหน่อถั่ว
ไม่ไม่ไม่ นั่งก็นั่งเลย
เรากินแบบบ้านๆนะ
อ๋อนั่งไม่ไม่ไปด้วยไม่ก็อีข้าว
เดี๋ยวเราก็เอาเอากับข้าวไปให้ อีกที่นึง ทางนี้ก็ เละน่าดูครับ โอ้ไอ้โน่ไอ้นี่แหละ
เนื้อนะเนื้อนะ นะ นะที่อุทผีก็พ่อ
โอเคไหม
ผมผมครับ
เดี๋ยวไปก็ปิดกินนั่งนั่ง
มีเงินนะมันต้องเสียในต้นนะเฮียป่ะ
โอ้เพื่อนเนี่ยผมมา
ลงมา
ล้างไม้ล้างมือครับเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
เร็วเร็ว
อะไร
เดี๋ยวเราแกก็ไม่เห็นพี่หลอกอ่ะช่วยน้ำแข็งกันเนาะ
ร้อนเหรอแบบสีเขียว นี่เกี่ยวกันเนี่ยมันเนี่ย
เขียนเอาอยู่อยู่ตื้อๆเราตื้อๆเลย เขียนก็ตัว
น้ำบุ้ง
อ๋อน้ำแดงครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ปกตินะว่าเพื่อกับรับแป๊บได้ใช่ไหมเพื่ออย่างนี้แหละอาเมนะเพื่ออยู่เลย นี่นะบ่
ครับเกิน
สภาพทำนี่เขามาแบบว่าแบบ
มาสิวะ
สองสามสี่ห้า
ด้วยขวาเลย
เอาเยี่ยมเลยกันเลยยะ โอ้เลย
เจ้าว่าบ่เฮ็ดมากับ
อืม
จากกล่องเด็กไว้ก่อนนะ
เว็บนี้ ยังแป้นี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสิยังเป็น เอ้า
ขออนุญาตจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ